สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะมาดูวิธีการทำ Live Reload นะครับหรือว่าการ Refresh อัตโนมัตินะครับเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงโค้ดใน PHP นะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับใครที่ เขียน PHP นะพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันด้วย PHP นะครับซึ่งผมเชื่อเลยว่าทุกคนที่ใช้ PHP เนี่ยนะครับน่าจะเจอปัญหานี้นะก็คือถ้าเกิดทุกคนใช้เป็นโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น XAMPP หรือเป็น MAMP หรือเป็น WAMP หรือเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับเวลาที่ทุกคนเขียนโค้ดใช่ไหมแล้วทุกคนเนี่ยจะต้องมาทำการ refresh หน้าเว็บเพื่อที่จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโค้ดใช่ไหมครับหรือว่าของหน้าเว็บว่ามันเป็นยังไงใช่ป่ะแต่ว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนนะครับไม่ต้องมา refresh หน้าเว็บเลยก็คือหลังจากที่ทุกคนเขียนเสร็จปุ๊บกด save ปุ๊บนะครับสลับกลับมาที่เบราว์เซอร์ทุกคนก็จะเห็นมัน reload หรือว่า refresh หน้าเว็บให้เราอัตโนมัติเลยนะครับตรงเนี้ยก็จะทำให้ชีวิตในการเขียนโค้ดในภาษา PHP เนี่ยมันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะก็มาดูกันเลยว่าเราจะใช้เครื่องมือตัวไหนบ้างนะครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับผมโอเค อ่ะอันดับแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนนะฮะไปติดตั้งนะครับเครื่องมือใน VS Code นะหรือว่าเป็น extension นะครับที่ชื่อว่า Five Server นะครับผมอ่ะ Five Server แต่ก่อนเนี่ยผมเคยทำวิดีโอนะครับ ตัว Live Server ไปนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนจะมีปัญหาอะไรสักอย่างผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะครับอ่ะซึ่งไอตัว Five Server เนี่ยมันก็คือเหมือน Live Server นั่นแหละนะครับก็คือเราสามารถที่จะ ใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์นะครับด้วย HTML CSS JavaScript นะครับได้ปกติก็คือมันจะเป็น Live Reload ให้เราเลยเนี่ยยกตัวอย่างนะสมมุติว่าผมสร้าง ไฟล์ขึ้นมานะครับอ่ะแบบนี้นะผมสามารถ กดคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกไปที่ Open with Five Server นะครับอ่ะกดปุ๊บเห็นปะนะครับแล้วลองพิมพ์ h1 นะครับ Hello Five Server นะครับผมกด Save เห็นไหมว่าพอสลับกลับมาที่หน้าเว็บก็จะมีการreload หรือว่า refresh หน้าเว็บให้อัตโนมัติเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการใช้งานทั่วไปกับไฟล์ HTML นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดทุกคนจะไปใช้กับตัวไฟล์ PHP เนี่ยมันจะต้องมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับอ่ะหลังจากที่ทุกคนเนี่ยติดตั้งFive Server เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับก็ไปติดตั้งให้เรียบร้อยนะหลังจากติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับให้ทุกคนนะมาติดตั้ง จะเป็น extension ใน Chrome นะครับผมก็คือ Live Server นะครับผม ก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Live Server Chrome Extension นะครับนี่นะก็จะเป็นตัวนี้เลยให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับแล้วก็เพิ่มลงไปใน Chrome นะครับตรงนี้ผมเพิ่มแล้วนะครับ หลังจากเพิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้ทุกคนปักหมุดมันนะให้มันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นป่ะว่าผมปักหมุดมันตรงนี้เห็นไหมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้นะครับส่วนต่อไปก็คือเราจะทำยังไงให้เวลาที่เราเขียนโค้ด อย่างเช่นตรงนี้ผมมีหน้าเว็บอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะลองลบตัว nav ทิ้งไปกด save นะ ทุกคนจะเห็นว่ามันยังไม่หายไป ผมจะต้องมา refresh นะครับมันถึงจะหายไปเห็นไหมถ้าผมเอามันกลับมานะครับ กด save ปุ๊บผมก็ต้องมา refresh ให้มันปรากฏออกมานะครับ โอเค ซึ่งตรงเนี้ยผมใช้เป็นตัวจำลองเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่า MAMP นะครับสำหรับใครเขียน PHP นะ ทุกคนจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ผมใช้เป็น MAMP นะครับทีนี้มาดูว่าเราจะทำยังไงให้มัน refresh หน้าเว็บอัตโนมัติ เวลาที่เรามีการเขียนโค้ดเปลี่ยนแปลงโค้ดอะไรแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดนะครับ project PHP ของทุกคนขึ้นมานะ แล้วก็อยู่ที่ไฟล์ index.php นะครับ อย่าลืมนะว่า project ตัวเนี้ยมันจะต้องอยู่ในโฟลเดอร์ที่เป็นโปรแกรมจำลองเซิร์ฟเวอร์ของเรานะ อย่างเช่นตรงเนี้ยของผมมันก็จะอยู่ที่ตัวโฟลเดอร์ htdocs นะ อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม ทีเนี้ยนะครับก็ให้ทุกคนนะฮะคลิกขวาเลยนะครับ คลิกขวาที่ตัวไฟล์ PHP ตัวเนี้ยแล้วก็ open with file server นะครับผม พอคลิกขวาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ PHP error นะครับผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ยไปติดตั้ง XAMPP อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ทุกคนเนี่ย copy ตรงนี้มาเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัว localhost นะ หรือว่าเป็น IP ตรงนี้นะครับ ตามด้วย port 5,500 ก็ copy มานะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตัว live server ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนใส่นะครับลงไปตรงนี้เลยนะครับผม ก็คือในส่วนของ live server address นะฮะ ใส่แล้วก็กด apply ไปนะครับ โอเค จากนั้นก็ปิดตัวนี้ไปเลยนะครับผม ปิดไปนะครับ ทีนี้กลับมานะครับที่หน้าเว็บของเรา ซึ่งตรงนี้มันจะต้องเข้ามาที่ localhost port 8888 นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมเข้ามาให้ดู ก็คือตัว project ของผมเนี่ย มันจะอยู่ที่ applications นะครับ โฟลเดอร์ MAMP แล้วก็โฟลเดอร์ htdocs ผมสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่าค้าขายนะครับ ก็ตามนี้นะ ถ้าเกิดใครใช้เป็น MAMP เนี่ย มันก็จะเข้ามาที่ localhost port 8888 นะครับ ถ้าใช้เป็น XAMPP ก็น่าจะไม่มี port นะ ก็คือเข้ามาที่ localhost แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ ทีเนี้ยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ย copy ในส่วนของตัวURL ตรงเนี้ยมาเลยนะครับ ตามด้วย port นะ ถ้ามี port ก็ copy มาด้วย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้อง copy มา copy มาแค่นี้นะครับผม แล้วก็เปิดตัว extension live server ใน Chrome นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ actual server address นะครับ หลังจากใส่เสร็จนะครับ อย่าลืมนะ กดเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือ live reload นะครับ ปึ๊บ กดเปิดตรงนี้แล้วก็กด apply ไปเลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถใช้งาน live server นะครับ ร่วมกับ Five Server ใน VS Code ได้แล้วนะ ก็มาดูกันนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ผมก็มาลองลบนะครับ nav ดูนะ ผมก็จะลบไปนะครับ แล้วกด save กลับมาดู ทุกคนก็จะเห็นว่าผมยังไม่ได้ refresh เลยนะ คือตัว nav bar เนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับ ลองกลับมา ผมเอามันคืนมา กด save ไป เห็นปะก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ ปรากฏออกมาเลยนะฮะ หรือทุกคนลองมาทดสอบนะครับ อย่างเช่นผมจะไปเอา ตัว features ตรงนี้นะครับผมจะไป copy มาอย่างเช่นตัวนี้เลย ก็จะเป็น container ตัวนี้นะครับ หรือจริงๆเอา row ตัวนี้มาก็ได้ โอเคอ่ะผมเอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่กด save ไปกลับมาดูที่หน้าเว็บเราทุกคนก็จะเห็นว่ามาเลยนะครับผมนี่นะครับ หรือถ้าอยากจะลองเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับผมจะสร้างไฟล์ชื่อว่า config.php นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปเอา PDO connect มานะครับผม ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัว PDO นะครับปึ๊บ วางลงไปนะ ซึ่งผมก็จะเชื่อมต่อนะครับเปลี่ยน username เป็น root นะครับ password เป็น root โอเค กด save ไปนะครับผม แล้วก็มาที่ไฟล์ index.php นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ผมก็จะ link นะครับ หรือว่า include ตัวไฟล์ config.php มา แบบนี้นะฮะ ก็ลองกด save ดูนะ มาดูที่หน้าเว็บ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบแจ้งเตือนอะไรตรงนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดมี error เห็นป่ะ มันก็แจ้งขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผม error อะไรก็คือผมกำหนด path ผิดนะครับ มันจะต้องเข้ามาที่โฟลเดอร์ db ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยไฟล์ config กด save ดูใหม่ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เชื่อมต่อ สำเร็จแล้วนะครับผมนี่นะครับ เรารู้แล้วว่าเชื่อมต่อเสร็จก็คอมเมนต์ตัวข้อความนี้ทิ้งไปเลยก็ได้อะไรแบบนี้เห็นป่ะนะครับว่าทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักจริงๆ ผมเคยทำวิดีโอไปแล้วนะ แต่ว่าไอ้วิดีโอรอบนั้นเนี่ย มันจะเป็นตัว Live Server นะครับตัวนี้นะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ Five Server นะครับ แล้วก็นี่ฮะจะเป็นการใช้งานกับextension ใน Chrome นะครับที่ชื่อว่า Live Server นะเพื่อ การพัฒนาแอปพลิเคชันแบบลื่นไหลนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแบบมาเสียเวลาอย่างเช่นเนี่ยผมลบทิ้งใช่ป่ะ ผมกด save มันก็จะ reload หน้าเว็บให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องมาคอยกด refresh อะไรแบบนี้นะ เออนะครับ ประมาณนี้นะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่เขียน PHP นะครับ ยังไงก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับผม หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ